เผาหญ้าลุกลามไหม้สวนหลวงนารีการ์เด้นครับจนเกือบจะลุกไหม้ตัวบ้านพักนะครับที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียง 1 เมตรเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการอัพคลิปลง YouTube หรือไม่ก็เปลี่ยน wallpaper นะครับ
จึงควบคุมไฟไว้ได้ครับส่วนกรณีไฟไหม้ที่พักนักเรียนโรงเรียน CDC ขององค์กรระหว่างประเทศที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ขั้นแรก อันนี้คือวิธีการ เปลี่ยนรูปหรือเปลี่ยนรูปภาพทาง iPhone หรือ iPad นะครับ
วันนี้โรงเรียนได้จัดพื้นที่ให้นักเรียนไปอาศัยอยู่ที่อาคารเรียนชั่วคราวขณะที่ตำรวจก็ได้ส่งชุดสืบสวนหาตัวคนที่เผาไร่อ้อยจนลุกลามมาไหม้ถึงที่พักนักเรียนนะครับ
นี่คือ iPad นะครับ iPad 3 ขั้นแรกไปที่ Safari เสร็จแล้วเนี่ย
ขณะที่สถานการณ์ไฟไหม้ป่าก็ยังอยู่ตามหุบเขาในพื้นที่ตำบลมหาวังอำเภอแม่สอด
กดไปตรงนี้ เปลี่ยนแถบใหม่นะครับ เครื่องใหม่ๆนะครับมันจะเขียนตรงนี้ว่า
และที่ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระ
ตรงนี้นะครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับตรงนี้
ซึ่งเป็นพื้นที่ยากต่อการเข้าถึงส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเผาไร่อ้อยของชาวบ้านครับเพื่อต้องการที่จะลดต้นทุนในการว่าจ้างแรงงานในการตัดอ้อยและเก็บซากใบอ้อยที่แห้งซึ่งเหตุนี้เกิดขึ้นทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งพม่านะครับ
มันจะเขียนว่า ขอเป็น เว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปแล้วก็กดไปนะครับ แล้วก็จะเป็นเว็บไซต์สำหรับ เดสก์ท็อปนะครับแล้วก็เขียน YouTube
สำหรับโทษของผู้ที่จุดไฟหรือก่อให้เกิดเพลิงไหม้ในที่ดินไม่ว่าจะเป็นของไทยในสถานการณ์ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือที่ดินหรือทรัพย์สินของผู้อื่นมีโทษตามพระราชบัญญัติไฟป่าค่ะคือปรับ
นั่นแหละ YouTube เสียงข่าวจะดังเลยนะครับ มันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ
25,000 บาทหรือจำคุก
วิธีการนะครับ
5 ปี
ไปที่
ถึงแม้ว่าไฟที่ลุกลามไปยังที่พักของนักเรียนในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั้นจะสงบลงแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องมีการเฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวดอย่างที่เรารายงานกันไปว่ายังมีชาวบ้านเผาไร่อ้อยเผาป่ากันอยู่อย่างต่อเนื่องครับวันนี้สกายรีพอร์ตของเรานะครับขึ้นบินเพื่อสำรวจครับพื้นที่ไฟไหม้ป่าติดตามได้จากคุณบุษกรอังคณิตครับ
ตรงนี้นะครับ กด อีกโอ้ย กดไม่ได้อีก ซูมเข้าไป โทษนะครับ เครื่องกากนั่นแหละ อย่างนี้ อาจจะหลักๆหน่อยใช้โปรแกรมนี้อ่าน กดไปที่ เดี๋ยวได้แล้ว กดไปที่ช่องของฉัน กดไปที่ก็ช่องของฉันนะครับ
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
นี่คือช่องของผม วิธีการเปลี่ยนรูปนี้นะครับ ก็กดที่นี่ หน้าปกนะครับว่าตรงหน้าปก YouTube นะครับ กดที่นี่ แล้วก็กดแก้ไขหน้าปกช่องนะครับ ก็เหมือนใช้คอมเลยนะครับ แต่อันนี้มันเป็น พวก iPad นะครับ แต่ปรับเป็นแบบ เนี่ย อันนี้ก็เลือกได้นะครับ แต่ผมเลือกรูปนี้แหละ เลือกเสร็จแล้วก็กดตกลงเลยนะครับ ที่นี่สามารถทำทุกอย่างให้เหมือน iPad นะครับ อย่างเช่นดูอย่างเงี้ยครับ เหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ เหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เหมือนคอมพิวเตอร์เด๊ะเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบตั้งค่าใหม่ของ Safari นะครับ ทุกคนต้องมีนะครับถ้าอยู่ใน iOS 8 นะครับ 8 จุดเท่าไหร่วะ ไม่รู้ ก็กดปกตินะครับ งั้นแค่นี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ